สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวจากต่างประเทศนะฮะ เกี่ยวกับ Toyota นะครับ อาจจะต้องสูญเสียเงินถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์เลยนะครับ โดย Toyota นะครับก็กำลังเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวนะฮะ เกี่ยวกับน้ำมันดีเซลในออสเตรเลีย ตามคำพิพากษาของรัฐบาลกลาง โดยทาง Toyota นะครับก็ถูกกล่าวหาว่าติดตั้งตัวกรองอนุภาคดีเซลที่ผิดพลาดนะครับ ในคดีฟ้องร้อง ซึ่งก็รวมไปถึงนะฮะรถยนต์ Hilux Fortuner และ Prado มากกว่า สองแสนหกหมื่นสี่พัน คัน ที่จำหน่ายอยู่ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับตัวกรองอนุภาคดีเซลนะครับ ออกแบบมาเพื่อเผาผลาญมลพิษนะฮะ ที่เป็นอันตรายก่อนที่จะออกจากท่อไอเสียรถยนต์ แต่ก็มีการตรวจพบว่าตัวกรองมีการทำงานผิดพลาดนะครับ ทำให้เกิดควันขาว และมีกลิ่นเหม็นลอยขึ้นไปในอากาศ และยังส่งผลถึงประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วยนะฮะ ในขณะที่การสึกหรอของเครื่องยนต์ก็เพิ่มมากขึ้นด้วย และศาลก็ยังพบอีกนะครับว่ารถยนต์ที่ได้รับผลกระทบเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิดเป็นมูลค่ามากกว่า ห้าพันสองร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อคันนะ ส่วนผู้ขับขี่บางคนนะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเพิ่มเติมนะฮะ หากว่าจะต้องหยุดงานเพื่อซ่อมรถของตัวเอง และรวมไปถึงนะครับ การสูญเสียประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงอีกด้วยนะฮะ โดยผู้ขับขี่นะครับที่ได้รับผลกระทบนะ สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้เลยนะครับ รวมยอดที่ Toyota จะต้องชำระจะมีมูลค่ามากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนะฮะ หรือ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ Toyota เองนะครับ ก็ได้ทบทวนคำพิพากษาของศาลอยู่นะฮะ ก็ได้บอกว่า ในทุกขั้นตอนเราเชื่อว่าได้ดำเนินการแก้ไขที่เน้นลูกค้าเป็นหลัก และมีพื้นฐานทางเทคนิคเพื่อแก้ไขข้อกังวลของลูกค้า นั่นก็คือถ้อยแถลงการของทาง Toyota นะครับ โดยทาง Toyota เองนะฮะ ก็จะพิจารณาคำตัดสินในการพิจารณาคดีครั้งแรกนะฮะ อย่างรอบคอบก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม นั่นก็คือข่าวจากต่างประเทศนะครับ ทางฝั่งของออสเตรเลียนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ